ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง one พารวย วันนี้ก็มารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ สิบสอง ทับห้าทับหกแปด นะครับ สำหรับผลงานในงวดที่ผ่านมาช่องของเราก็ ให้แนวทางก็เข้าไปที่ แปดห้า นะครับ ชุดสองตัว สำหรับช่อง one พารวยก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงเท่านั้น รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงนะครับ ก็ คิดคำนวณตัวเลขมาให้ได้รับชมเช่นเคยนะครับ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ ทำเป็นสูตรตัวเลข ในส่วนต่างๆ แล้วก็มาพิมพ์เขียนเป็น ตารางตัวเลขแล้วก็มาจับคู่ชุดให้นะครับ ก็สามารถเข้ามารับชมที่ช่อง YouTube one พารวยทุก จันทร์พุธศุกร์นะครับ ก็ลงแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ได้รับชม ซึ่งในงวดล่าสุดนะครับ ก็เข้าทั้งฝั่งลาวด้วยนะครับ ก็เข้าไปที่ เจ็ดสาม นะครับ สองตัวล่าง ตามที่ได้ รับชมรับฟังมานะครับ ซึ่งสองตัวข้างหน้าก็คือสองตัวล่าง ฝั่งลาวนะครับ ส่วนอยู่ใน กำหนดก็เป็นสองตัวกลางก็คือล่างนะครับ แปดห้า นะครับ ซึ่งผลออก เจ็ดสาม แปดห้า หนึ่งแปด วันที่ สิบสองทับห้าทับหกแปด ก็รอผลออกนะครับว่า ตัวเลขจะออกไปในทิศทางใดนะครับ ซึ่งก็จะพิมพ์เป็นตารางตัวเลขแล้วก็จับเป็นคู่ชุดผสม ให้ได้รับชมนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถ จัดเป็นคู่ชุดเองได้นะครับ ถ้าชื่นชอบใน ตารางตัวเลขของเรานะครับ สำหรับแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ ก็เข้าไป รับชมรับฟังได้ที่ช่อง YouTube วีพารวยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ลงแนวทางสูตรคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ซึ่ง ช่องวีพารวยก็จะลงแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับสำหรับช่อง one พารวยตรงนี้ก็ลงแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ สำหรับเลขนอกตารางนะครับ ซึ่งไม่ได้อยู่ในสูตรก็มีเลขศูนย์เลขสองเลขเจ็ดนะครับ ซึ่งในบางครั้งก็จะหลุดออกมาทางนี้นะครับ ก็เลย จับเป็นคู่ชุดเลยนะครับก็มี ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ดนะครับถ้าหลุดออกจากนอกตารางนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็ไม่ยอมหลุดนะครับหลังจากที่ พิมพ์ไว้แล้วก็อยู่ภายในกรอบตารางนะครับก็สามารถควบคุมได้อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นความ รู้สึกไปเองนะครับก็ ส่วนจะจริงหรือไม่จริงนั้นก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะใช้วิจารณญาณนะครับสำหรับ ตารางตัวเลข สีน้ำเงินก็มีเลขห้าเลขสามเลขเก้า สีส้มมีแปดมีหนึ่งมีหกมีสี่นะครับ ซึ่งทางช่องของเราก็จะจัดเป็นคู่ชุด สีส้มผสมกับสีน้ำเงินนะครับก็จะได้คู่ชุดสองตัวสามตัวสี่ตัว ตามลำดับนะครับก็จัดชุดประมาณนี้ หรือท่านผู้ชมจะจับเพียงแค่ภายในเลขสีส้มสีเดียวนะครับแปด หนึ่ง หก สี่ก็ จับไปจับมาก็จะได้คู่ชุดเองนะครับ ก็อย่างเช่นแปด หนึ่ง หก สี่ก็เป็นแปด หนึ่ง แปด หก แปด สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ประมาณนี้นะครับ หรือเลขสีน้ำเงินก็เป็นห้า สาม เก้าก็เป็นห้า สาม ห้า เก้า สาม เก้าประมาณนั้นนะครับ ก็แล้วแต่นะครับก็เป็นแนวทางในการจับเป็นคู่ชุดตามตารางตัวเลขนะครับ ต่อไปก็มาดูการจับเป็นคู่ชุดให้ดูนะครับตามตารางตัวเลขที่ให้ไว้ก็เป็นแนวทางชุดสองตัว ในหลักห้านะครับ จับชุดในหลักห้าก็มีสี่คู่ชุดนะครับ แล้วก็เน้นไปเหลือสองชุดนะครับ ก็มีห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเก้าแล้วก็ห้าหก ในหลักห้าก็เน้นไปที่คู่ชุด ห้าหนึ่งแล้วก็ห้าเก้า ก็รอลุ้นผลวันที่สิบสอง ทับห้าทับหกแปดว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ ซึ่ง ตัวเลขก็รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้นนะครับก็ลงแนวทาง ให้ได้รับชมนะครับ ต่อไปก็ เป็นแนวทางชุดสองตัวในหลัก สาม ก็จะมี <coughs> สี่คู่ชุดนะครับพูดไปพูดมาก็มีอาการ I love you นะครับ หลักสามก็มีสี่คู่ชุดคือ สาม แปด สาม เก้า สาม หกแล้วก็สาม หนึ่ง <coughs> ก็เน้นไปที่คู่ชุดสาม เก้าแล้วก็สาม หนึ่งนะครับ ต่อไปก็เป็นแนวทางชุดสองตัวในหลักเก้าก็จะมีสามคู่ชุดดังนี้คือ เก้าสี่ เก้าแปด แล้วก็ เก้าหก ก็เน้นไปที่คู่ชุดพี่น้องนะครับเลขเก้าแปด ก็รอลุ้นผลว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่ ก็เป็นแนวทางชุดสองตัวนะครับ สำหรับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ สิบสองทับห้าทับหกแปด นะครับ หวยลาวพัฒนา ต่อไปก็เป็นหวยลาวชุดสามตัวก็จะมีสี่คู่ชุด จับเป็นคู่ชุดตามตารางตัวเลขนะครับ ก็มีแปดห้าเก้า สามเก้าหก หกเก้าสี่ และก็หนึ่งห้าหก สำหรับแนวทางชุด สามตัวก็เน้นไปที่คู่ชุด แปดห้าเก้า แล้วก็ หกเก้าสี่ ก็เป็นแนวทางชุดสามตัว ก็เน้นไปที่คู่ชุดแปดห้าเก้าแล้วก็หกเก้าสี่ สำหรับแนวทางในช่องอื่นๆก็มีช่องสำรองก็มีช่องชื่อ YouTube ชื่อช่องว่า ยอดพาลุยนะครับ ก็ลงแนวทางไว้ลาวแล้วก็ฮานอยนะครับสถิติฮานอยก็ลงไว้นะครับ ก็เป็นช่องสำรอง คือช่องยอดพาลุยนะครับ ช่องหลักๆก็จะมีช่อง one พารวยก็และก็ วี พารวยนะครับ ส่วนช่อง ยอดพาลุยก็ลงไว้ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับ ก็จะลงสถิติผลออกของหวยฮานอย แล้วก็ลาว นะครับ บางครั้งก็ลงฮานอย รถสี่ตัวก็มี สามแปดห้าเก้า ห้าสามเก้าหก สามหกเก้าสี่ สามหนึ่งห้าหก ก็เน้นไปที่ ห้าสามเก้าหก แล้วก็ สามหกเก้าสี่ นะครับ ก็เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ สิบสองทับห้าทับหกแปด สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคย ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ